สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับเข้ามาสู่ช่องเราอีกครั้งนะ ตึ๊ดดึง วันนี้นะเราก็จะมา reaction นะคะ สิ่งที่เราไม่เคยได้ react เลย แล้วก็รู้สึกยินดีและแบบรู้สึกแบบอยากทำมาก คือเราอะเป็นอากาเซ่นะทุกคน แล้วเมนที่เรารักมากก็คือพี่มาร์ค MarkTuan นั่นเอง คือตั้งแต่พี่มาร์คแบบว่ามีช่อง YouTube ก็คือเราไปกด Subscribe รอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ก็มีคลิปพี่มาร์คลงนะทุกคน เราก็ไปดูพร้อมกันเลย <laughs> ตื่นเต้นมากที่ทำคลิปพี่มาร์ค คือแบบเรารักเขาอ่ะ โอเค ไปดูพร้อมกันเลยค่ะโอ้ยค่ะสั้นมากพี่มาร์คจ๋าขาเล็กมาก พี่แกคงคิดถึงเกาหลีน่าดูเลยทุกคน
I think I'll just leave these here. But he loves it, huh? We'll give these to him and get him new ones. So
เหนื่อยเหนื่อย มันเยอะไงพี่
차가 좀 멀리.
คำพูดเป็นหมื่นล้านคำอ่ะ โอ้ยคงคิดถึงเวทีน่าดูเลย
Just take that.
ทุก คน
I'll check them, right?
ถ้าจบคลิปนี้เราจะร้องไห้ไหม
Goodbye, house. It was nice living here. Bye. Goodbye, house.
ต้องได้เจอกันสิ ต้องได้กลับมาอีกนะ
Let's go.
โอ้โห ปิดดังมากจ้า
촬영하고 있거든?
น่ารัก
나 6시 비행인데 6시 반? Yo,
Yeah, I was gonna text you.
COVID's crazy.
I'll see you soon.
춥겠다.
ไมโลน่ารักจริง ฮัลโหล
Bye, guys.
พี่แจ็คแต่งเต็มมาก อย่าให้พี่มาร์คร้องเถอะถ้า ร้องแล้วก็แบบยาวอ่ะ
Is he leaving Jackson! Say bye right now. Jackson!
นุ้ยพี่แจวิ่งน่ารักมากปุ๊กปิ๊ก
코로나 조심해라. Me too. 화이팅, 화이팅.
อืม
See you next year, bro.
อืมอบอุ่นจัง
야, 형 은.
คิดถึงมากน่าดูเลย
그 분위기 아니야 지금. 너무 슬프네 또.
<laughs> ต้องได้เจอกันใหม่แน่
I'll see you soon, Jack.
ๆโอ้ของพี่มาร์คเยอะน่าดูเลย
Me too.
อืมอิจฉาไม่รู้โอ้ยดูดีน่ารักเนาะ
You checking in later.
อืมดาวแป๋วเลยลูกเอ้ยกิ้วกิ้วอยากอยู่ในอ้อมกอดผู้ชายคนนี้โอ้ยน่ารักดีอ่ะยองแจ
네, 건강해. 화이팅! 응원할게. Yes, sir. Alright, bye bye, man.
คุณแม่น้องโคโค่
Love you too. Hey. Yo, man.
แม่แม่มาเป็นชุดเลยนะครับ
Okay.
<laughs>
Are you cleaning the house? Okay. <laughs> Time to get on the plane.
เอโล
See you. Peace, man. Take care.
น่ารักมากอยากเป็นไมโลอืมพี่แกคงคิดถึงเกาหลีน่าดูเลยดูดีแกถ่ายเก็บไว้ด้วยอ่ะอยู่ต้อง10 ปีอ่ะใครจะไม่คิดถึงใช่ไหมไมโลเป็นเด็กดีมากไมโลดูแบบดูเป็นเด็กดีอ่ะไม่รู้เหมือนกัน อร่อยไหมพี่กินเยอะๆนะ ว้าวคืออาหารบนเครื่องอร่อยแน่เลย สวยมาก มันกี่ชั่วโมงเราไม่แน่ใจอะว่าแบบกว่าจะไปถึงเกาหลีเอ้ยไม่ใช่กว่าเกาหลีจะไปถึงอเมริกา ลิ้นพันไปหมดแล้วทุกคน พี่มาร์กอยากให้เรารู้ว่าถึงไหนแล้วเนี่ยเลย
还好，叔叔好。
ตัวนี้อ่ะ
Welcome home, Mark.
ไม่ต้องเรากลับบ้านนะเขาจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวทุกคน
Bye, guys.
คิดถึงน่าดูเลย
<laughs>
光头把头
มามี่
后来想想没看到你，大概是你。
เอา โอ้ยเป็นตาสนุกแท้ล่ะ หมดแล้วเหรอทุกคน หมดแล้วเนี่ยเลย จบแล้วใช่ไหมอ่ะ จบแล้วจริงๆด้วย ก็รู้สึกว่า รู้สึกยังไงอะรู้สึกแบบอยากร้องไห้ตลอดเวลาทุกคน คือแบบ เราแบบจุดเริ่มต้นที่เราชอบพี่มาร์คมันคือแบบ มันคืออะไรที่แบบว่าทุกคนอาจจะแบบ งงอะคือเราอะชอบพี่มาร์คจากการที่ เราดูตอนที่โปรเจกต์เบอร์ก็คือพี่มาร์คมากับแบมแบมแล้วคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นใครนะตอนนั้นเรายังไม่รู้จักนะว่าคือใครแล้วเราก็เข้าไปดูแล้วคือแบบ คือเวลาสไตล์ที่เราชอบผู้ชายแบบเนี้ยคือเป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่าเป็นคนที่แบบดูแลคนอื่นเก่งแล้วก็แบบจริงใจมากคือแบบเขาเก็บทุกรายละเอียดอะแล้วเขาก็แบบว่าเป็นคนที่แบบรักใครแบบเวลาเขาจะรักใครอะเขารักแบบรักจริงๆอะทุกคน คืออะไรก็ตามที่แบบว่าเพื่อคนที่เขารักอะเขาจะทำได้หมดทุกอย่างเลยแบบสมมติว่าบางทีถ้าคนขอให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำแต่ว่าแบบถ้าเป็นอากาเซ่ขออย่างเงี้ยเขาจะทำให้เสมอแบบ เขาเป็นคนที่แบบเวลารักใครคือเขารักมากอะทุกคนแล้วเขาแบบเขาปกป้องดูแลดีมาก จากที่เราแบบว่าติดตามเขามานะทุกคนแล้วเราก็ชอบในเสียงร้องแล้วก็เสียงแรปของพี่มาร์คมากไม่ว่าจะร้องหรือแรปเราก็ชอบทุกอย่าง คือแบบ ก็คือเป็นคนที่เรารักไงเราก็แบบเราก็ชอบอะ นั่นแหละ แล้วก็วิดีโอเมื่อกี้มีประมาณ 7 นาทีนิดๆนะ ก็ถ้าใครชอบก็ไปติดตามพี่มาร์คด้วยนะคะ ก็คือชื่อช่องว่า MarkTuan เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องให้ เป็นช่องที่ ได้โล่จาก YouTube โดยที่แบบไม่มีคลิปสักคลิปอะคือแบบมิติใหม่ของ YouTube ไหมทุกคน คือแบบ ว้าวซ่ามาก แล้วก็ช็อตที่เราประทับใจในวิดีโอตัวนี้แบบมาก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 ก็คือมีอยู่ด้วยกัน 3 ช็อต คือแบบช่องของเราจะชอบพูดถึงแบบ 3 อันดับใช่ไหมล่ะ อ่ะ อันดับ 3 ก็คือตอนที่พี่มาเก็บของแล้วพี่มาแบบว่า เก็บของไมโลอะแล้วก็คือแบบทิ้งไว้ที่นี่แหละอะไรเงี้ย คือเป็นอันที่ไมโลชอบอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่อะไรเงี้ย คือหมายความว่าสิ่งที่ไมโลชอบคือทิ้งไว้ที่นี่ก็หมายความว่าเขาจะต้องกลับมาที่นี่อีกแน่ๆ คือความคิดเรานะ ต้องมีสักวันที่เขากลับมา ซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหน แต่เราเชื่อว่าเขาจะกลับมา <laughs> ต้องเสียงสั่น แล้วก็ช็อตที่2 คือตอนที่พี่แกแบบว่าจับไมค์อะทุกคน จับไมค์ที่แกร้องใช่ไหม ไมค์สีแดงของแกอะ แล้วแกก็เอามาทำอย่างเงี้ย เหมือนเขาคงคิดถึงในช่วงเวลาที่เขาได้ร้องเพลงทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในความทรงจำเขาเนาะ กว่าเขาจะได้เดบิวต์ กว่าเขาจะแบบว่าได้อยู่กับเพื่อนมานานขนาดนี้ แล้วแบบว่า วันหนึ่งที่แบบว่า เขาได้กลับไปหาครอบครัวเขาอะไรเงี้ย เขาก็คงคิดถึงในสิ่งที่เขาทำมาตลอด <laughs> แล้วก็อันดับหนึ่งที่แบบว่าอยู่ในใจในคลิปนี้เลยนะทุกคน คือตอนที่แบบ member มาส่งแบบ แล้วจังหวะที่แบบพี่มาร์คเรียกแจ็คสันอะคือแบบว่ามันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาคิดถึงกันมากอะคือสองคนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า เขาไม่ได้แสดงออกความรักกันแบบว่าชัดเจนอะแต่ว่าเราสัมผัสได้เลยว่าพี่มาร์กอะรักและห่วงใยแจ็คสันมากเหมือนแบบเคยเจอคลิปที่แบบว่าไปคอนอะไรนี่แหละแล้วแบบว่า แม่ของแจ็คสันมาแล้วแบบแจ็คสันก็แบบว่า คุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพี่มาร์กก็บอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะดูแลให้เองอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือแบบมันรู้สึกหายห่วงกับผู้ชายคนนี้ว่าแบบผู้ชายคนนี้จะดูแลเขาดีมากๆอ่ะ คือขนาดว่ามีคนเคยถามแจ็คสันว่าเคยกลัวบ้างไหมที่ตัวเองแบบล้มตัวลงไปแล้วแบบว่าจะพลาดอะไรเงี้ย แจ็คสันก็บอกว่าไม่เคยกลัวเลยเพราะว่าคนที่รับคือพี่มาร์คคือเขาไม่มีทางทำผมเจ็บอะไรเงี้ยมันแบบมันรู้สึกแบบ โหประทับใจในผู้ชายคนนี้มากเขาเป็นคนที่ดูแลแบบ member ในวงดีมากอะทุกคนแบบเหมือนตอนวางมือแบบว่ารวมมือกันอะพี่มาร์คก็จะเอามือตัวเองอะไว้ข้างล่างสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนก็จะถามว่าทำไมต้องเอาไว้ล่างสุดพี่มาร์คก็จะบอกว่าเพื่อรองรับในสิ่งที่แบบว่า member ทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเขามีความอบอุ่นซึ่งเขาอะเป็นคนที่พูดน้อยนะแต่ว่าการกระทำเขาอะมันชัดเจนมากคือเหมือนที่แบมเคยบอกว่าถ้ามีพี่คนนี้อยู่ใกล้ๆเขาอะเขาจะปลอดภัยแล้วเขาจะแบบว่าหายห่วงได้เลยว่าเขาจะแบบว่าเขาไม่ต้องกลัวอะไรทุกคน แล้วคือแบบ สำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าครอบครัวทุกคนเขาอยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ย แล้วแบบเราประทับใจในตัวพวกเขาทุกคนมากๆที่แบบว่าเขามีกันและกันขนาดเนี้ย แล้วจังหวะที่แบบ <laughs> จังหวะที่จินยองโทรมาไม่แน่ใจว่าเขาโทรไปหรือจินยองโทรมาแต่น่าจะจินยองโทรมาแล้วแบบว่าคอกันแล้วแบบว่าแล้วจินยองแบบว่าพี่มาร์คยังไม่ทันได้ขึ้นเครื่องเลยอะคือถามแล้วว่าแบบว่ากลับมาตอนไหนหรออะไรเงี้ยแล้วพี่มาร์คก็บอกว่าไม่รู้เลยอะไรเงี้ยคือแบบ โห คือมันแบบยังไม่ทันได้ไปเขาก็คิดถึงกันมากขนาดนี้แล้วคือมันดีมากทุกคนมิตรภาพเขามันแบบมันดีมากจริงๆ เหมือนเนาะ คือเราแบบว่า เรามีความรู้สึกว่าแบบเราคิดถึงเขาอะ ทุกคน ไม่รู้ดิแต่แบบว่า เรารู้สึกว่ามันต้องมีวันที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเว้ยและเขาก็จะต้องมาจัดคอนที่ไทยเราเชื่ออย่างนั้นมันต้องมีสักวันนั้น คือแบบทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่เขาประกาศว่าเขาจะจัดที่ราชมังอะเราทำทุกวิถีทางเลยเว้ยเพื่อที่จะได้ไปดูคอน GOT7 แต่แบบเราก็ไม่ได้ไปอะบัตรก็ซื้อไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นความผิดหวังที่เราแบบเราตอนนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ แต่เรายังแอบหวังอยู่เล็กๆว่า เราคิดว่าน่าจะอีก2ปีอ่ะเราจะได้ดูคอน GOT7 ไม่รู้ว่าเรามั่นใจอะไรอ่ะแต่เรารู้สึกว่ามันต้องมีวันนั้นอ่ะ พี่มาคือเป้าหมายที่เราอยากเห็นเขาแบบด้วยตาเนื้อของเราอ่ะ เก็ตไหมทุกคน ไม่รู้อ่ะก็คือเราชอบเขามากแล้วแบบ ไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ ก็แค่ชอบก็คือชอบทุกคน เรารู้สึกว่าอากาเซ่ทุกคนก็คงคิดถึงพวกเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้หายไปไหนเว้ยเขาไม่ได้ยุบวงหรอกทุกคนเข้าใจไหมคือเขาก็ยังอยู่กับเราเสมอเราคิดถึงเราก็เปิดฟังเพลงเขาอะไรเงี้ยรอวันที่เขากลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งเขาไม่ได้หายไปไหนเขายังไม่ได้ประกาศยุบวงแสดงว่าวงเขายังมีอยู่เสมอแค่เขาแยกย้ายกันไปพักผ่อนในจุดที่เขาสบายใจแล้ววันหนึ่งเขาก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแล้วเขาก็จะมาให้ความสุขกับพวกเราอากาเซ่เราเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นและมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป มันเป็นมิตรภาพที่มันไม่มีวันสิ้นสุดอะทุกคน สำหรับเรานะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดว่าใครอยากแบ่งปันให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการหรือว่าใครต้องการ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครต้องการติดตามรับชมคลิปของเรา ในช่องของเรานะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะติ๊งๆจะได้แจ้งเตือนคลิปเราก่อนใครนะจ๊ะโอเค วันนี้ก็ โชคดีที่เรากั้นน้ำตาได้ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็ฝากไปกด Subscribe ช่องของพี่MarkTuanด้วยนะจ๊ะถ้าใครยังไม่กดพี่เขาน่ารักมากจริงๆแล้วก็เป็น number one ของเกาหลีสำหรับเรา <laughs> เราชอบพี่เขามากโอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า